สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูข้อ 35 กันต่อนะครับ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมแหละครับ แต่ว่าข้อนี้ไม่ใช่ให้ตอบเป็นตัวเลขนะครับ ส่วนใหญ่ข้อสอบพวกนี้ก็เป็นข้อสอบให้ตอบเป็นติดตัวแปร แต่อย่าลืมนะครับ เวลาตอบติดตัวแปรนั้นสิ่งเดียวที่ท่านตอบได้ก็คือ สมการที่คือตัวแปรที่โจทย์กำหนดมาเท่านั้นนะครับ ก็คือมีตัว W ครับ มีตัวมุมฟี มีตัวมุมเซตาและก็มีตัว L นะครับที่ติดได้ นอกนั้นโจทย์จะถามอะไรมานะครับ โจทย์ถามอะไรมาเนี่ย ติดไม่ได้นะครับ ติดไม่ได้นะครับ ก็อย่าสร้างสมการหรือตัวแปรอื่นเข้ามาใช้ในการแก้ปัญหาเนาะแก้ปัญหาที่เรากำลังเจอ อย่าคิดตัวแปรขึ้นมาเองแค่นั้นเอง ประเด็นที่สำคัญข้อนี้นะครับที่เรายกมาข้อนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่านะครับ มันคือการดูมุมและแตกแรงครับผมแตกแรงให้เข้าสู่แกน เดี๋ยวไปดูว่ามันน่าสนใจยังไงเราถึงยกมาครับ ไอ้ข้อนี้อันดับแรกผมก็บอกว่าเอ้ยเขียน free body diagram ให้เสร็จก่อนนะ ไอ้ตัว A เนี่ยเป็น pin support ตัว A เนี่ยเป็น pin support นะครับ A เป็น pin support ลบพื้น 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 แล้วไอ้ตัวแรงไอ้ตัว C เนี่ยเป็นตัว tension นะครับ จะถูกคล้องโดยมอเตอร์หรืออะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ ก็เขาคือ tension พอเขาเป็น tension เขาก็อยู่ในลักษณะที่รับแรงดึงได้อย่างเดียวนะครับ รับแรงดึงได้อย่างเดียว สบายจริงๆครับเนี่ยสบายนะครับ free body diagram ของเราเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้ว ประเด็นที่เราอยากชี้ให้ชมนะครับก็คือว่า ไอ้ตัวนี้เป็นตัว AX เนี่ยมันก็คงจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ นั่นก็คือไอ้ตัว A นะครับเป็น AY และก็ไอ้ตัวนี้เป็น AX นี่คือ pin support pin support ใน 2 มิติมีป้องกันการเลื่อนที่ในแนวแกน x กับแนวแกน y ไอ้ตัวเครื่องหมายจะถูกหรือผิดเดี๋ยวเวลาคำนวณเนี่ยมันจะสะท้อนออกมาจากค่าตัวเลขเองไม่มีปัญหา แต่ปัญหาก็คือว่า มี support ออกมาเมื่อไหร่ต้องเขียน component ของแรง reaction force ให้ครบนะครับ ต้องเขียน reaction force ให้ครบ อีกตัวหนึ่งก็คือมีตัว W ลงมา ตัว W ลงมา ต้องลงตรงกลางเมื่อเป็นยูนิฟอร์ม ลงตรงกลางเมื่อเป็นยูนิฟอร์ม เหมือน distribution load ที่มีได้หลายตัวนะครับ แต่เมื่อเป็นยูนิฟอร์มเมื่อไหร่มันก็ลงตรงกลางถ้าเป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็รู้อยู่แล้วว่าเอาเหยียบเข้ามา1ส่วน3นะครับผม มันเป็นข้อท้ายๆนะครับผมจะพูด จับตัวนั้นมาหน่อย จับตัวนี้มาหน่อยเนาะเพื่อรื้อฟื้นเพื่อรื้อฟื้นนะครับ เพื่อรื้อฟื้นเนาะถ้าเป็นสามเหลี่ยมเดี๋ยวมีข้อสุดท้ายเดี๋ยวมีข้อสุดท้าย อีกตัวหนึ่งที่เรามีก็คือตัว tension ครับ รับแรงดึงได้อย่างเดียวคือแรง T ประเด็นอยู่ตรงแรง T นี่แหละฮะ เพราะถ้าเราแตกแรงออกไปเป็น 2 แรงนะครับ แตกแรงไปเป็น 2 แรงดูนะ ผมแตกออกไปเป็น T นะครับ เป็น T sin phi เป็น T sin ฟี และก็แตกออกมาเป็น T cos ครับ T cos มุมฟี จะสังเกตว่าถ้าผมต้องการหาแรง T เนี่ยผมต้องการหาแรง T ผมทำง่ายมากคือการไป take moment ที่จุด A ครับ take moment ที่จุด A ที่ทวนเข็มเป็นบวก สังเกตไหมครับว่าถ้าผมไป take moment ที่จุด A ไอแรง T sin เนี่ยก็จะก่อให้เกิดโมเมนต์ที่จุด A เหมือนกัน ซึ่งระยะห่างก็คงต้องหากันต่อไป อีกตัวหนึ่งก็คือ T cos ฟีก็จะก่อให้เกิดโมเมนต์เหมือนกัน ซึ่งไอระยะห่างเนี่ยก็คงแตกต่างกันออกไป แตกต่างกันออกไป ผมก็ต้องไปหาระยะห่างระหว่างจุด A ตัวนี้ ซึ่งผมนำเสนออีกวิธีหนึ่งครับว่า เราต้องการแค่โมเมนต์นะครับ ต้องการหาแค่แรง T ผมก็เลยอยากลดรูปว่า เอ๊ะ ผมทำอย่างนี้ได้หรือไม่ ผมก็ลองไปเช็คอย่างนี้ครับว่า โอ้ ลบออกก็ได้ลบใหม่นะเนี่ยนะครับ เสียดายจริงๆ ผมก็เลยบอกว่าครับ ดังนั้นเนี่ย ผมอยากแตกแรง T ออกไปเป็นอย่างนี้เหลือเกินครับ แตกแรง T ออกไปตัวนี้เป็น T ครับ คูณกับอะไรสักอย่างหนึ่ง และก็แตกให้มันอยู่ในแนวแกนครับ แตกให้มันอยู่ในแนวแกนเป็น T อะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็เจอแล้วครับว่า ถ้ามุมนี้เป็นมุมเซตามุมนี้นะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมเซตาด้วย แสดงว่า T ตัวนี้แท้จริงแล้วมันคือ T ของ cos ครับ มุมฟีลบมุมเซตาทันไหม ค่าจะเหลือแค่นี้ก็เหลือเป็นแค่มุมฟีลบมุมเซตาเพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้กลางฟี ไอ้เล็กๆนี่เป็นมุมเซตาแต่ขึ้นไปด้านบนเป็นมุมฟีคูณกับ t คูณกับไซฟีลบเทตาถ้าเราแตกแรงในลักษณะอย่างนี้นะครับในการหาโมเมนต์เราจะสังเกตว่ามันแตกต่างจากตัวเมื่อกี้ก็คือไอ้ t cos ฟีลบเซตานี้มัน line of action ของมันเนี่ยไปผ่านที่จุด A มันเลยง่าย เพราะมันไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์ครับ เมื่อ line of action ไปผ่านที่จุด A มันไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์รอบจุด A เอาล่ะครับ ผมก็เลยไปกันต่อที่ว่า เอ๊ะดังนั้นผมก็ไปต่อเลยนะ ไปต่อเลย ผมจะเอาตัวนี้แหละในการหาโมเมนต์ ก็เลยได้ว่าเป็น T ครับ ง่ายกว่านั้นอีกคือ T sin ครับ มุมฟีลบมุมเซตามีทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก สังเกตเห็นอีกว่าระยะห่าง line of action ตัวนี้ห่างจากจุด A ของเราเนี่ยออกมาครับ ห่างจากจุด A ของเราออกมา มีค่าเท่ากับ L พอดีนะไม่ต้องแตกแรงไปดูตัวต่อมาคือตัว W ครับ ตัว W เนี่ยตั้งฉากแล้วกับตัว A แล้วระยะห่างมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับ L ส่วน 2 เพราะมันลงตรง L ส่วน 2 แต่อย่าลืมว่าต้องเป็น L ส่วน 2 cos เซตาและกลายเป็น W ครับ W cos นะครับคูณ L ส่วน 2 คูณ L ส่วน 2 แล้วก็ไป cos เซตา มีค่าเท่ากันกับ 0 ทุกท่านครับเราจะได้ออกมาแล้วครับว่า ท้ายที่สุดแล้วครับท้ายที่สุดแล้วเดชะบุญคุณพระช่วยกล้วยสองหวีครับ ทุกท่านครับเราจะได้ออกมาแล้วว่าไอ้ตัว t นี้ออกมานะครับออกมามีค่าเท่ากับ W นะครับ W cos เซตานะครับ W cos เซตาส่วนครับ ส่วน2ครับ sin มุมฟรีลบมุมเซตาเอามาให้ดูอย่างนี้แหละครับก็คือว่าเราก็ถ้าเป็นตัวเลขเราก็จะคุ้นชินกันแน่นอนเลยเวลาย้ายแกนนะครับในการแตกแรงเข้าไปให้อยู่ในแนว แกนที่มันเป็นเอียงมันก็จะง่ายขึ้นสำหรับการคิดการคำนวณ เนาะยังไงก็แล้วแต่ครับอย่าลืมนะหา component reaction force ที่ pin A pin B ด้วย พอไปหา reaction force ที่ pin A pin B แล้วก็กลับไปแบบรูปแบบเดิมครับเราก็กลับไปรูปแบบเดิมให้มันอยู่ในตัวแกน x กับให้มันอยู่ในตัวแกน y สำหรับไอตัว tension ตัวนี้นะครับ ก็ให้ไปอยู่ในแนวแกน x กับให้ไปอยู่ในแนวแกน y เหมือนเดิมแหละครับ นะครับ ฟ้าบนะครับ ขอเวลานะครับ ลบ แล้วก็แบบเดิมแหละครับก็คือว่าไปตัวนี้เป็นมุมฟรีก็แตกลงไปในแนวแกน y คือ t นะครับ t sin ฟรีนะครับแล้วก็ t cos ฟรีเห็นไหมเอาข้อนี้มาโชว์เนื่องจาก พอเราทำให้มันหาโมเมนต์ง่ายแล้วก็คือแตกแรงเข้าไอแนวที่เป็นเขาเรียกว่าแนว beam นะครับแนวคาน เราก็ใช้กลับมาให้แตกในรูปแบบ x y เหมือนเดิมเพราะจะง่ายต่อการคำนวณ เพราะผมบอกว่าไอ้ซิกมา f sub x นี้มีค่าเท่ากันกับ0เนื่องจากสมดุล ให้ทิศฝั่งขวามือเป็นบวกมีอะไรบ้าง ก็มีแค่ t cos ฟรีนะครับก็มีแค่ t cos ฟรีลบ ax ซึ่งไอตัว ax ตัวนี้นะครับ ax ตัวนี้มันก็จะมีค่าเท่ากับ t cos ฟรี ซึ่งไอ t นี้ก็มีค่าเท่ากับ w cos เซตาส่วนด้วย2 sin มุมฟรีลบมุมเซตาคูณครับอย่าลืมนะไอตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ cos ของมุมฟรีนี่จบแล้ว ax จบแล้วครับโจทย์ต้องการแค่นี้แหละแต่เอามาโชว์เนื่องจากว่าก็แน่นอนย้ำแล้วย้ำอีกก็คือการแตกแรงเข้าแกนนะครับแตกแรงเข้าแกนให้มันง่ายต่อการคิดโมเมนต์สุดแล้วแต่ว่าทุกท่านจะเอาอย่างไร ไปดู sigma f sub y ครับ sigma f sub y หามาได้ยังไง ก็มีแค่ตัว ay ละชี้ขึ้น ลบบวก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  t sin เซ t sin phi และก็ไปลบกับ w มีค่าเท่ากันกับ 0 ย้ายข้างครับ ก็จะได้ออกมาว่า ay นี้ออกมาครับ ออกมาเป็นค่าเท่ากับ w คูณอยู่กับ sin phi คูณอยู่กับ cos theta ครับ คูณอยู่กับ cos เดี๋ยวผมเลื่อนให้นะ เดี๋ยวผมเขียนก่อนนะครับ2 cos phi sin นะครับ theta หารด้วยนะครับ2 sin นะครับ phi ลบ theta ก็สบายสบายครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ สบายสบายก็เราก็จะได้คำตอบทั้งไอตัวที่เป็น ax component ในแนวแกน x กับ component แนวแกน y และก็ได้ของไอตัว t นี้เรียบร้อยแล้ว ก็สบายครับทุกท่าน แต่เอามาให้ชมนะครับ ข้อ 35 นี่ผมมาให้ชมก็คือว่า บ่อยครั้งนะครับ บ่อยครั้งที่เราชอบเจอแรงเลยและไม่หาโมเมนต์ในคานที่เป็นเอียงแบบนี้ มันจะง่ายกว่าไหมถ้าเราแตกแรงเข้าไปอยู่ในรูปแบบตั้งฉากกับ beam นะครับ แล้วก็แนวที่ผ่านนะครับ แนวที่ผ่านจุดหมุนนะครับ เพราะมันจะไม่ก่อให้เกิดโมเมนต์ทำให้การคำนวณของเราเนี่ยลดรูปลงมาเหลือน้อยนะครับ น้อยกว่าเดิม ลดความซับซ้อนลง แต่ก็ต้องดูรูปให้ออกนะครับ ดูรูปให้ออก ก็สบายๆครับ ข้อนี้ก็เอามาให้ชมกันสำหรับข้อ 35 เนาะอย่าลืมนะครับว่ากด Subscribe กันสักนิดนึง ถ้าคนไหนเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คนไหนเป็นกดเรียบร้อยแล้วก็ไปสมัครอีกสักหนึ่ง Account นะครับ แล้วก็มากดอีกเนาะ <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่น แค่เข้ามาชมเข้ามาเชียร์นะครับผมก็ดีใจแล้วนะครับ ไม่กินไม่เที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดีครับ และเจอกันข้อที่ 36 ครับ สวัสดีครับ